สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ผมมีรถมานำเสนอหนึ่งคันครับ คันนี้เป็นรุ่น สามสิบสี่ แรงม้านะครับผม เป็นตัว แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นคอดำนะครับผม สังเกตง่ายๆนะครับ สามสี่ จะมีสองรุ่นนะครับผม มีตัวคอส้มนะครับ เป็นรุ่น ดี ที นะครับ รุ่นคอดำก็จะเป็นตัว ดี ไอ ครับผม รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ รถรุ่นนี้จะวางขายประมาณ สอง ปีนะครับผม ปี ห้าสอง และปี ห้าสาม ครับ พอปลายปี ห้าสาม ก็จะขยับรุ่นมาเป็นตัว แอล สามหกศูนย์แปด นะครับผม คันนี้ตัวเครื่องก็บล็อกเดียวกันกับตัว L สาม แอล สามหก นะครับผม อ่า ใช้งานง่ายครับ ดูแลง่ายครับ รุ่นนี้ อะไรหาง่ายครับผม เครื่องยนต์เป็นไดเรกนะครับผม เป็นหัวฉีดไดเรกนะครับผม สภาพก็ผ่านการใช้งานมาทั่วไปนะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด คันนี้ มีอุปกรณ์สองชิ้นครับ มีใบดันดินหน้านะครับผม แล้วก็ผานหกครับผม ใบยี่สิบสองนิ้วนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม ก็แวะมาดูได้นะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด เบาะสวยครับ เบาะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม หลังคาไม่แตกนะครับ หลังคานะครับผม รถไม่ผุนะครับ รถไม่ผุนะครับผม คันนี้ไม่ทำงานมาที่ สามพันเก้าร้อยสามสิบสอง ชั่วโมงครับ ขับโฟร์ทำงานได้ปกตินะครับผม ก็มีรั่วซึมเดี๋ยวผมเก็บให้นะครับ <coughs> รั่วซึมก็จะมี ซีลคอตั้งกับซีลล้อนะครับผม อ่า แล้วก็มีโอลิง ตรงนี้นะครับจะเปลี่ยนให้นะครับผม มาดูช่วงท้ายครับ ท้ายก็มีซีลล้อซึมนะครับผม ฝั่งขวานะครับผม เราจัดการให้นะครับ พี ที โอ นะครับ พี ที โอ ก็ใช้ได้นะครับผม สภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้ได้อีกยาวๆนะครับผม ผ่านหลังเหลือเยอะเลยครับ เจ้าของเก่าใช้มาแค่ปีเดียวครับผม ฤดูเดียวนะครับ โค้งสวยครับผม ไม่มีเชื่อมไม่มีดามนะครับ ไฟท้ายก็ยังอยู่นะครับผม เดี๋ยวไฟเลี้ยวกับไฟสองหลังเดี๋ยวผมใส่ให้นะครับ ไดชาร์จเปลี่ยนใหม่นะครับผม <coughs> จะฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องติดง่ายนะครับผม ตัว ดี ไอ ไม่ต้องเผาหัวนะครับ สตาร์ทได้เลยครับ ยกด้านหน้าครับ ด้านหน้าขึ้นลงปกตินะครับผม หางหลังขึ้นลงปกตินะครับ ไปดูวิดีโอครับผม วิดีโอทำงานปกตินะครับ เล็บใบด้านหน้าก็สวยนะครับไม่มีไม่มีผุไม่มีทะลุนะครับผม ใบก็ยังเหลือใช้อีกหลายปีครับ น้ำไม่ดันน้ำไม่ฟองนะครับผม เครื่องดีเลยครับ ท่านใดมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม โทรสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หกครับผม คันนี้เสนอราคาขายอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับผม เก็บรั่วซึมให้นะครับผมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ แล้วก็เช็คระบบไฟให้นะครับผมท่านใดสนใจ แวะมาดูรถได้นะครับผม แอล สาม สี่ ศูนย์ แปด ดี ที ครับเอ้ยขออภัยครับผมเป็นตัว ดี ไอ นะครับผม แอล สาม สี่ ศูนย์ แปด ดี ไอ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับผมส่งฟรี สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับ ท่านใดสนใจก็แวะมาดูรถได้นะครับ ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ เอาไว้ทำไร่ไถนาตัวเองนะครับรับจ้างเข้าสวนนะครับผมตัดหญ้า พรวนดินได้สบายนะครับ คาดเบาด้วยครับคนแก่ขับได้นะครับรถรุ่นนี้ อ่าราคาไม่แพงด้วยครับผมแสนกว่าบาทนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งคันนะครับผม เอฟดี แทรคเตอร์ สุรินทร์นะครับ ท่านใดสนใจก็ โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หก ครับผม วันนี้สวัสดีครับ